เขมรเนี่ยมันเผ็ดจริงๆเผ็ดขนาดไหนหยุดยิงแต่ปากเนี่ยยังไม่หยุดเลยฮะและรอบล่าสุดนี้นายกมาเอง
อืม อื้อฮือ
ฮุน มาเนตนี่ก็เผ็ดเหลือเกินจริงๆออกมาโพสต์ประกาศไว้ว่าที่หยุดไม่ใช่แพ้ที่หยุดไม่ได้ยอมแลกดินแดนให้แต่ที่หยุดเพราะว่ากลัวประชาชนคนเขมรมีปัญหาเท่านั้นเองฮะ
อืม
โพสต์ยาวเหยียดแต่แปลข้อความสรุปใจความสำคัญ
โอ้โฮ เออ
ฮุน มาเนตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาบอกอธิบายอีกทีหยุดยิงไม่ได้แปลว่ากัมพูชาจะแพ้หรือยอมแพ้หรือยอมแลกดินแดนของตัวเองเพื่อสันติภาพแต่ทำเพื่อชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนชาวกัมพูชาและอธิบายสั้นๆแต่พี่ต้นพูดให้
อืม
ค่ะ
อืม
ต่อไปว่าการสู้รบครั้งนี้ไม่มีปัญหากับไทยไม่เคยกลัวแล้วยังสามารถต้านทานกองทัพไทยได้ที่สำคัญจะทำได้นะและ
เหรอ
เออ
เหรอ
ที่สำคัญที่หยุดยิงเป็นไปตามข้อตกลงแต่ก็ยินดีที่กระบวนการต่างๆและมิตรสหายมิตรภาพต่างๆเนี่ยออกมาแสดงท่าทีสนับสนุนให้ทั้งสองประเทศมีการหยุดยิงกัน
โอ้
นี่คือท่าทีไม่พูดได้ไหม
เออ
คำพูดมากมายความหมาย
ขอพูดเถอะ <chuckles> เหมือนเดิม
พร้อมมาก
เออ
เออ
ดังนั้นถามร้อยตอบล้านของ
ครับ
เออ
ประชาชนคนไทยมันถึงไม่ได้มีอะไรผิดไปจากนี้ถึงได้
อืม
เออ
บอกไงนี่72ชั่วโมงจะถึงวันเที่ยงพรุ่งนี้
ครับ
เราก็ไม่มีความมั่นใจใดๆเลยว่าจะสามารถหยุดยั้งความบ้าคลั่งครั้งต่อไปได้
อืม เวลาโพสต์แบบนี้มันมีนัยยะพี่ต้นเขาโพสต์ด้วยภาษาเขมรแปลว่าเขากลัวว่าคนเขมรน่ะเริ่มสั่นคลอนและไม่มั่นใจรัฐบาลตัวเองเนี่ยจะต้านรัฐบาลไทยไหว
ยังไงคะ เออ อ๋อ ตระกูลพ่อไม่รู้จะเป็นยังไงใช่ไหม
เออก็เลยต้องโพสต์เป็นภาษาเขมรลงไป
สื่อสาร
โอ
ว่า
ฮะ
ขอ้ให้รู้ว่าเขมรไม่ได้แพ้นะแต่ว่าเห็นแก่ประชาชนเป็นหลักก็
อืม
โอ
เลยต้องหยุดยิงเพราะถ้าเกิดจะฟ้องชาวโลกเมื่อไหร่ฮุน
้ เข้าใจเลย
มาเนตภาษาอังกฤษเท่านั้น
เป๊ะอยู่แล้ว
ค่ะ
ฮ
อืม
งั้นคุณผู้ชมก็เติมคำในช่องว่างเอานะคำพูดมากมายความหมาย
ะ
ตามนั้นเลยค่ะ
ครับ
อืม
ในช่วงปลายปีแบบนี้ความสุขเป็นสิ่งสำคัญยิ่งถ้าเราได้อยู่กับคนที่เรารักได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวก็จะยิ่งมีความสุขมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะพื้นที่ไหนบนโลกก็ตามแม้กระทั่งพื้นที่ที่เพิ่งจะจบจากศึกสงครามอย่างในประเทศกัมพูชาเขามีต้นอย่างค่ะมีตัวอย่างต้นแบบแล้วก็เป็นบุคคลแห่งชาติที่แสดงความรักกันให้คนในชาติได้อิจฉา
อืม
จูจุ๊บกันส่งท้ายปีค่ะหยุดยิง72ชั่วโมงมีความสุขไง
อืม
คือเนื่องในโอกาสอะไร
ไม่รู้จุ๊บกันไว้ก่อนทำไมอ่ะโชว์ตัวมาพร้อมกันคู่ผัวเมีย
เออ
พอพักรบก็พบรักดังนั้นเลยเหรอ
จุ๊บออกสื่อไม่ได้เหรอ
เออ
น่าจะมางานอะไรสักอย่างมีทีวีอยู่ข้างหลังอะ
โอ
อ๋
้
ทีวีนิวส์น่ะ
อ อืม
มาปรากฏตัวสองคู่ชูชื่นเอาผัดกันจุ๊บผัดกันจุ๊บเรามีความสุขนะคะ
ฮะ
หยุดยิง72ชั่วโมงนี่คือมุมหวานๆของจอมพล5ดาวทองสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน
โอ้ย
แล้วก็บุญราณีเมียสุดที่รัก
เออกว่าจะเรียกจบยาวเหลือเกิน
อ่านซะเต็มเลย
เมื่อกี้ตำแหน่งเต็มไหม
ก็ถูกฮะ
เออ
จอมพล5ดาวไก่ย่างเอ้ยไม่ใช่นั่นบ้านเรา
<laughs> เขาชอบชื่อเล่นไหมชื่อเล่นแบบ คนไทยเรียกให้อ่ะ
ฮุน
วุ้นเส้นวุ้นเส้น
อ๋อวุ้นเส้น
น่ารักดีเออ
ลุงวุ้นมีความสุขกันแท้ๆเลยค่ะคุณผู้ชม love scene สถานภพจริงๆของคนสั่งการในขณะที่สองคนนี้ยังมีความสุขโอบไหล่จุ๊บแก้มหันมาจุ๊บคืน
อืม
แต่คนที่เขาสั่งให้ไปอยู่แนวหน้าผู้หญิงบางคนเป็นม่ายผัวตายไปแล้วนะคะ
อืม
เด็กบางคนกำพร้าพ่อไปแล้วนะคะ แต่ว่าเขายังคงมีความสุขโชว์ความสุขในชีวิตทุกวันเลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหญิงม่ายที่ผัวตายในสนามรบมาเห็นฉาก love scene แบบนี้ จะยังเกิดความสุขในหัวใจหรือไม่หรือว่าโดนสั่งการในสมองให้เชื่อไปแล้วว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องไปตายเพื่อเขาต้องไปทำเพื่อครอบครัวนี้หรือว่าไปทำเพื่อประเทศชาติ
อืม
เหล่าทหารเขมรที่อยู่ในป่าชายแดนบางคนอาจจะมีความอิ่มอกอิ่มใจก็ได้ค่ะในขณะที่ตัวเองท้องเนี่ยไม่เคยจะได้อิ่มอย่างเต็มที่นอนก็ไม่เคยจะได้เต็มอิ่มเลยสักคืนแต่ว่าต้องมาทนเห็นผู้นำที่เป็นคนสั่งให้ตัวเองมาอยู่ตรงนี้มีความอิ่มอกอิ่มใจอิ่มความสุขจนแทบจะล้นออกมาทางปากเลย
อืม อืม
นี่คือสภาพผู้นำของประเทศที่หลอกคนของตัวเองหลอกไปใช้ที่ชายแดนค่ะ
ครับแบบนี้แหละเป็นตัวอย่างที่พี่กิ้งบอกตัวอย่างของผู้นำที่ไม่เห็นหัวประชาชน อยากทำอะไรก็ตามใจตัวเองหมดเลยนะครับ
อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีเอาละหลังจากหยุดยิงไปเข้าใจว่าวันนี้จะครบ48 ชั่วโมง
ค่ะ
อืม
เที่ยงวันนี้จะครบ48 ชั่วโมงคือ2วันพอดีในขณะที่พักรบพักหยุดยิงไปฝั่งนั้นก็มีเฮฮาเฮฮาก็มีซ่าก็มีหรือเศร้าก็มาเศร้าก็มาแปลว่าอะไรตีหน้าเศร้าตีหน้าเศร้าเล่าความลันทดใจเจอทหารไทยถล่มใส่ข้าวของเครื่องใช้กระจุยกระจายมอเตอร์ไซค์ที่มีอยู่คันเดียวข้างหลังเนี่ย
ครับ อืม อืม
พังเสียหายพอพูดเสร็จอีหลอบเดิมฮะทันที
อืม
แปะเลย
ช่วยบริจาคให้ฉันทีไม่มี
โอ้
อืม
เงินแต่อยากจะได้ของใหม่จะได้รับใช้ชาติอีกหนึ่งครั้ง
ឆេះអស់ឆេះអស់ហើយបងប្អូនឆេះអស់ហើយតោឆេះខ្ទេចហើយឆេះអស់ហើយ ឆេះតោអស់ហើយស្បែកជើងឃ្លុះធ្លាយអស់ហើយឆេះខ្ទេចឆេះខ្ទីអស់ហើយបានអីទេសល់អីទេម្ដងនេះ។
เขมรอย่าไปเชื่อมันเอาพี่ต้นไปยุ่งเขาตีกันทำไม
เออ
<laughs>
เองเป็นทหาร
เออ
เองไม่ได้อยู่บ้าน เองอยู่ฐาน
ครับ
ค่ะ
เองต้องอยู่หลุมเองต้องอยู่บังเกอร์นี่บ้านใครก็ไม่รู้
อืม
โอ้
เป็นฐานหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจหรือเป็น
อ๋
เออ
ของเองหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่พยายามจะดึงดราม่า
อ เอาซากมา
อืม
ให้เห็นว่ามอเตอร์ไซค์ข้างหลังนะฮะ
อืมๆ
ควรจะได้ขี่ไปนู่นไปนี่ไปไหนแต่โดนไทยโดนเสียมพังถล่มทลายรองเท้าคอมแบทที่ควรจะใช้ก็พังเสียหายแล้วเหลืออะไรเหลือรองเท้าอีแตะ
อืม
อ
อืม
คู่เดียวเท่านั้นเองดังนั้นพอดึงดราม่าก็มีการเปิดรับขอ
ืม ค่
โอ้โฮ
บริจาคตามสูตร
ะ มันรูปแบบเดียวกันนะ
เออ
เลยฮะ
แพตเทิร์นเดียวกันหมดเลย
เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเปลี่ยนบุคคลไปเปลี่ยนบุคคล
ครับ
อืม
ว่าสู้แล้วรวยก็มันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นจะมีแบบนี้เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน
ค่ะ
อืม
อาจจะเป็นล้านก็เป็นไปได้และอย่าเพิ่งละสายตาฮะหยุดยิงวันที่สองก็จริงหยุดยิงก็จริงแต่ปาก
อืม
ยังพูดไม่หยุดยังพูดไม่หยุดยังคงไม่มีแบบสะดุดใดๆหลังจากหยุดยิงไปแต่กลัวว่าเสียมเตรียมจะใช้แก๊สแบบ
อืม
ยังไม่จบอีกเหรอ
กลัวว่าเสียมจะยิงแก๊สไร้เสียงปืน
มุก เก่าเกิน
มันมุกใหม่
อ้าวเหรออ๋อ
คือเดิมทีโปยใช่ไหมแต่ตอน
เออ
เออ
นี้คือ
อันนี้ยิงเข้ามาไร้
ห้ามยิง
อ๋
เสียง
แต่เสียมจะใช้ปืนแบบไร้เสียง
อ
เออ
ครับ
คือยิงแก๊สพิษใส่
เออ
มันเลยเอาหน้ากากเอามาใส่
อ๋อ
ครับ
มาทำแบบนี้เพื่อที่จะโจมตีบ้านเราประเทศไทยดูหน้าอีกที ใช้เพื่อการแสดงเท่านั้น
โอ
เออ้ไม่แล้วเขาไม่คิดเหรอสมมุติว่ามันมีแก๊สพิษจริงนะ
ครับ
อืม
มันเข้าแค่ทางจมูกแล้วมันไม่เข้าตาเหรอ
เออนั่นสิ
เอ้ย คุณจะไปทำเดี๋ยวเขาก็เอาไปเล่นใหม่สิ
แก๊สพิษ
ใส่แว่นด้วยเด้
อาวุธชีวภาพอาวุธเคมีสัมผัสผิวหนังก็ไปหมดแล้วเออปิดปากอย่างเดียวไม่ได้นะเขาถามทุกรอบนะว่า
เออ ค่ะ อืม
เคยไปถามเพื่อนๆไหมไปลากมาก็ได้เพื่อนๆที่ตายแล้วอะว่าโดนแก๊สพิษจริงหรือเปล่า
ค่ะ
ไม่มีเลย
มันไม่มี
เออไม่มีสัก
ฮะ
ไม่มีใครไม่มีทหารคนไหนหรือว่าพลเรือนของเขมรที่ตายจากแก๊สพิษแม้แต่คนเดียวก็ยังจะใช้มุกนี้อยู่ได้
คนน่ะ
ยังคงอยากโชว์
เออ
เออ
ยังคงอยากเท่อยู่
ครับ
และไอ้นี่เขาหยุดยิงนานแล้วเสื้อแกก็ไม่ได้เป็นเปื้อนเลอะเทอะอะไร
อืม เขาเพิ่งจะเอามาโพสต์ไง
อืม
เอา
เสียงระเบิดยังดังอยู่เลย
คอนเทนต์เก็บไว้
โถเอ้ย
คอนเทนต์ใช่
ครับ
เออถ่ายเก็บไว้ค่อยๆปล่อย
เก็บไว้ค่อยๆปล่อย
เอาที่สบายใจก็แล้วกัน
แล้วดูก็รู้ว่าทรงเนี้ยไม่สู้นะเน้นหลบอย่างเดียว
อืม
ใช่เน้นคอนเทนต์
อืม
เน้นคอนเทนต์หลบอย่างเดียวไม่มีสู้ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมไอ้ที่ทำทีทำท่าว่ายึดมาแตกพ่ายทุกค่ายไปนะคะ